ก็สวัสดีกันด้วยนะมาอยู่กับผมกับในรายการทีมซ่าเกมเมอร์อีกแล้วนะวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการแจก map นะครับ ว่าคุณจะแจก map นะครับแจกง่ายไปดูกันเลยก็คุณต้องมี ES file เนี่ย ES file ES file Explorer ES file Explorer นั่นแหละแล้วไปก็มีเนี่ย Media file อ่ะ เนี่ยมี แล้วก็มี Media file แล้วก็เกมนะครับของเรานั่นเองนะ ก่อนอื่นให้คุณเข้าไปที่เกมนะครับก่อนเลย แล้วคุณไปดูว่า คุณจะแจกแมปไหนคุณจะเลือกแมปไหนนะ คุณจะเอาแมปไหนไปแจกนะเฮ้ย สมมติผมจะเอาแมป นี่เนี่ย Replay Minecraft PE 1ของผมแมปของผมโอเค หลังจากนั้นผมก็ เข้าไปที่ ES File Explorer
เอ็งพ่อเองอยู่ในห้อง ไปหาพ่อ
แล้วก็เนี่ยกดเลื่อนมาเนี่ยกดเลื่อนมาเนี่ยหน้าที่2แล้วก็กดเข้าไปที่เกม กดเข้าไปที่เกมแล้วเนี่ยกดเข้าไปเลย เฮ้ย กดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปที่ Minecraft World นะครับ World ต่อไปก็แมปของคุณอันไหนอันนี้นะครับของผม Read Play อันนี้ กดนี่แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็กดค้างแล้วก็กด ตัดนะครับเอ้ยกดคัดลอกดีกว่า แล้วแต่คุณจะกดตัดหรือคัดลอก ผมตัดแล้วก็เนี่ยเอามาไว้ใส่ไว้ในหน้าเนี่ย แล้วกดวางเข้าไป เห็นไหมครับ แล้วนี่ครับ Read Play แล้วกดค้างแล้วกดเนี่ยลูกศร3จุดตรงนี้กดตรงนี้ แล้วกดเข้าไปที่ บีบอัด แล้วก็ คุณจะตั้งชื่อแมปชื่อไฟล์คุณว่าอะไรผมก็ตั้งว่า let list play list play list play e l e play ซ่า gamer Super Gamer แล้วที่เหลือไม่ต้องทำอะไรกดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันแตกไฟล์เอ้ยรอมันบีบอัดไปก่อนรอบีบอัดนะครับ พอมันบีบอัดเสร็จใช่ไหม กดออกมา เลยครับ กดออกมานะครับแล้วเข้าไปที่MediaFire นะครับ MediaFire นะครับหาโหลดได้ทาง Play Store แล้วพิมพ์ไปว่า MediaFire นะครับ ถ้า MediaFire นะครับเข้ามาแรกๆนะ มันจะแบบมันจะให้ล็อกอินอะไรของคุณอะแต่ผมแนะนำให้ล็อกอินทางเฟซนะครับ แล้วคุณต้องการที่จะทำ map ถ้าจะทำไฟล์นะคุณกดเข้าไปที่รูปดาวน์โหลดข้างบนขวามือ กดเข้าไป นะครับ พอมันมาหน้านี้ก็เลื่อนลงมาไปที่ ES File Explorer ตรงนี้นะฮะกดเข้าไป เดี๋ยวครับกดเข้าไปเลยที่ ES File Explorer ต่อไป ค้างเลย แล้วคุณก็เลื่อนมาอันสุดท้ายนะก็นี่ครับของผมแบบลิสต์เพลงของผมนะอันนี้ผมได้ทำการแจกไปแล้วแต่ผมแจกให้เพื่อนแต่อันนี้ผมจะแจกให้ส่วนรวมนะครับนี่ กดเข้าไปครับ แล้วกดเนี่ยทำปกติบน Android นะครับ ผมแต่ iOS ผมทำไม่เป็นนะผมทำได้แต่แค่ Android แล้วคุณก็รอครับรอสักพัก แล้วสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองมันจะขึ้นมาอยู่ทัดล่างท้ายสุดเลย เดี๋ยวผมจะ stop คลิป นะครับมันยังไม่มานะครับก็ เดี๋ยวนี่ครับมาพอดีเลยนี่ replay นะครับ replay ก็ถ้าคุณต้องการที่จะเอา ลิงก์ไฟล์มันก็กดค้างเข้าไปนะครับที่แมปของคุณแล้วกดเข้าไปที่แชร์ข้างบน แชร์กดเข้าไปแล้วผมแนะนำให้กดเข้าไปที่ข้อความนะครับ กดไปที่ข้อความนะครับแล้วส่วนข้างบนอันนี้จะไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวข้างบนอันนี้ผมจะลบเนี่ย ผมจะบอกให้ข้างบนอันไหนไม่เกี่ยว
ไอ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 
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  เฮ้ย อย่างบนนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ด้วยเนี่ยมันจะเกี่ยวแค่ไฟล์พวกนี้นะครับเนี่ยคือไฟล์ของแมปเราถ้าเราต้องการไฟล์กด คลิปมาเอ้ย คือจืดจืดเอ้ย มัวละมัวละ แล้วเราก็กดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็กดคัดลอกไปนะไฟล์ของเราก็กดคัดลอกไปแล้วเราก็จะเอาไปใส่วางอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ ไฟล์เราเอง นะครับก็โอเคก็ แค่นี้ครับ ก็แค่นี้ครับไปแล้วบายครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ